ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับผมเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับผมนะที่มีชื่อว่า Plants Vs Zombies ภาค1กันนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหซึ่งก็ในวันนี้นะครับผมเรานะครับก็จะมาต่อกันอีกเช่นเคยนะครับผมใน part ที่แล้วนะฮะทุกคนนะซึ่งก็ใน part ที่แล้วนะครับผมเรานะครับเล่นไปถึงอะไรเนี่ยเฮ้ยเรานะครับเล่นไปถึงเลเวลที่3นะครับผมนะนะซึ่งก็นี้ครับเลเวลที่4 5ปา let's go ครับผมโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็นี้นะครับมันก็มากันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งก็อันนี้นะครับมันคือไอกระถางต้นไม้นะครับแม่งก็มีแค่3อันอย่างอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะคือแบบมันน้อยเกินไปเว้ยนะฮะนะ ตอนกูไม่ถ่ายคลิปแม่งเสือกไม่ร้องแต่ว่าตอนกู ถ่ายคลิปเสือกร้อง อะไรวะ โอ้ยเหี้ยมันคืออันนี้นะครับมันคือมี heat wave นะครับแม่งคือ3อันกันด้วยนะครับทุกคนนะคือแบบโอ้โหมีเยอะกันชิบหายนะครับนะนะซึ่งก็ซอมบี้มึงมากันอีกแล้วนะครับนะแป๊บนะเอานี่ไปนะผมมาเป็นพี่ข้าวโพดนะนะโอเคเฮ้ยไอ้เหี้ย ตายดิเอ้า นั่นไงแล้วแม่งหักไป1อันแล้วโอ้ยอะไรกันล่ะครับเนี่ยมันจนจากมากันแล้วนะผมนะ โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก้อนนี้นะครับมันใกล้ถึงHeat Wave of Zombie กันแล้วนะครับทุกคนนะ นกมึงร้องเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้สัตว์เด้อทุกคนเสียงแบบมันดังมากเลยเนี่ยเห็นปะ อ้าวไอ้สัตว์เรื่องมึงหยุดร้องทำไมอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยอ้าวโอเคนะครับผมซึ่งก็มันคือเสียงนกนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเข้าไมค์หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้ามันเข้าไมค์ทุกคนน่าจะเข้าใจกันเป็นดีนะครับทุกคนนะแต่ว่าถ้าเสียงมันไม่เข้าไมค์เหมือนผมแม่งคือเป็นคนบ้านะครับนะนะแต่ว่าขอให้มันไม่เข้าไมค์กันละกันเนาะนะคุณดูนะโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็ตอนนี้แม่งใกล้จะ heat wave กันแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่มานะครับนะนะซึ่งก็รอกันไปเรื่อยๆนะนะมาโอ้โหเหี้ยพูดปั๊บมาปุ๊บเลยวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยก็เอาเฮ้ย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 แล้วกูทำยาไงอ่ะอ้าว อ้าว อ้าวแล้วมันคือไงอ่ะ อ้าวเฮ้ย แป๊บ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  แป๊บนะแป๊บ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  แล้วกูไม่จะแก้มันยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหทุกคน แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวแบบว่าเต้งเต้งตึงตึงเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยจะต่อยกลับกูไหมวะไอ้เวรเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยทุกคนคือผมไม่รู้นู่นนะครับว่ามันจะมีไอ้ตัวเนี่ยทุกคนลืมดูนะครับเอา นี่เหตุเลยกู โอเคเอาใหม่เอาใหม่นะฮะโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็นี้นะครับแล้วก็จะมา โอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะครับว่าในตอนนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับทุกคนนะแป๊บแป๊บไอ้เหี้ยมันแดกกูโอ้โหแป๊บแป๊บนะโอเคนะผมซึ่งก็นี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะผมนะซึ่งก็ในนี้ครับผมนะเป็นเนื้อแผนนะครับผมซึ่งก็ไอตรงนี้นะครับมัน3ตัวเนี่ยนะครับทุกคนนะซึ่งไอ3ตัวไอตรงนี้นะครับผมนะครับจะเอาเป็นตัววอลนัทนะครับทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าไอตรงนี้นะครับผมนะไอตรงนี้นะครับและไอตรงนี้นะครับผมนะฮะผมนะครับจะเอาเป็นตัวไอข้าวโพดหมดกันเลยนะครับนะนะซึ่งก็ เฮ้แม่งเฮ้ยคำว่าข้าวโพดนะครับกูแม่งกว่าจะพูดได้นะครับทุกคนนะมันยากอะไรกันขนาดนั้นนะโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมันอ่านฮิวเวฟกันแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งก็ตัดมาแบบอย่างรวดเร็วนะนะซึ่งก็ไปครับ back to game อะโอเคนะครับซึ่งตอนนี้ผมจะไม่ขอไปพูดอะไรกันมากมายแต่ว่าน่าจะพูดกันเหมือนเก่านะนะก็แป๊บนะผมเพิ่มเกาะมันให้มันเกาะนะโอเคแล้วก็แม่งแตกกูไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคมาครับทุกคนนะซึ่งก็อันนี้โอ้โหเหี้ยมันจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยโอเคนะครับ ผมเพิ่มอันนี้ไปนะครับเปลี่ยนนะฮะเป็นตัววอลนัทนะฮะนะโอเคนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะรอดกันแล้วนะทุกคนนะโอเคนะผมรอดกันแล้วนะโอเค นั่นไงนั่นไงมาแล้วนะโอเคนะผมซึ่งก็แป๊บแป๊บ สุดยอด fuck yeah โอ้ย โอเคนะครับตอนนี้รอดกันแล้วแม่งโหโอเคนะครับกว่าแม่งจะเล่นจบไปเยอะคลิปแม่งโอ้ยังเหนื่อยนะผมคลิปนี้นะครับแม่งถ่ายคลิปไปแบบโอ้โหนะแป๊บนะ ตอนที่ผมเริ่มถ่ายคลิปนี้นะครับผมถ่ายประมาณนะฮะ ประมาณ13 โมงนะผมนะ30 นาทีนะครับแต่ว่าตอนนี้แม่ง14กันแล้วนะครับคือผมแม่งถ่ายคลิปแบบว่าครึ่งชั่วโมงกันไปแล้วนะทุกคนนะนะแต่ว่าโอ้โหครับแต่ว่าในตอนนี้ผมมีคลิปแค่7 นาทีนะนะสุดยอดนะผมซึ่งก็อันนี้อ๋อมันคืออะไรอ่ะเหี้ย อ๋อมันให้ปลูกนะครับผมโอเคปลูกไปนะครับซึ่งก็อ๋อถ้าเราปลูกเกิดไปนะครับเรานะครับมันจะได้เงินนะคนดูนี่เห็นป่ะโอเคนะผมซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรนะผมเล่นไม่เป็นฮะโอเคทำไมอ่ะ มันคืออะไรวะเนี่ยนะครับผม take a look around and see if there anything else you like มันคืออะไรอ่ะเฮียมันจะ ให้ผมซื้ออะไรอ่ะมันจะให้ผมซื้ออันนี้เหรอใช่ป่ะใช่แหละนะฮะโอเคนะผมก็ซื้อมากันแล้วนะครับอ๋อนี่ไงมันคือปุ๋ยนะฮะโอเคแล้วอ๋อถ้าเราได้ปุ๋ยมันก็จะอัปเกรดนะทุกคนโอเคนี่ไงโอเคเท่ว่ะเฮ้ยโอเคครับผมนะซึ่งก็นี่แหละนะฮะอันนี้น่าจะจบกันแล้วนะผมนะซึ่งก็อันนี้นะครับเป็นด่านที่5นะผมนะซึ่งก็ไปกันเลยครับlet's go ฮะ
A few moments later.
แป๊บหนึ่งนะ อันนี้นะครับไอ้ด่านที่5นะครับมันคือด่านอันนี้เว้ยมันคือด่านเหนือไอ้ด่าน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 ที่อะไรอ่ะไอ้ด่านสายพานนะครับทุกคนนะซึ่งก็ โอ้ยโอ้ยนะฮะโอเคผมนะซึ่งก็อันนี้ก็ไปกันเรื่อยๆนะครับโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับเกมแม่งให้ผมมาแค่ไอ ตัวเฮี้ยนี่นะครับนี่นะครับมันคือเป็นไอตัว ภาษาไม่ใช่ภาษาดีเป็นตัวพืชกินคนนะครับทุกคนเห็นว่าให้มาแค่2อย่างนะครับ1ครับไอตัวเหี้ยนี่นะครับ2คือเป็นหนึ่งกระถางต้นไม้นะครับทุกคนนะนะโอ้โหเหี้ยแม่งสุดยอดชิบหายนะทุกคนนะซึ่งก็แป๊บนะนี่นะครับซึ่งมันก็ให้ตัวรับเปิดเรามากันด้วยนะครับทุกคนนะแต่ว่า มึงแดกมันไปเดียเหี้ยโอเคนะผมนะซึ่งก็ โอ้โหเหี้ยมันเยอะจังวันเนี่ยเฮ้ยแป๊บนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วแม่งดูแล้วมันขโมยอะไรเราไป เย็ดเป็ดอะไรกันล่ะครับเนี่ยโอ้โหทุกคนมันขโมยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันขโมยกระถางเราไปนะทุกคนนะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเราได้กลับมาคืนใหม่กันแล้วนี่นะครับเห็นว่านะฮะซึ่งก็ สุดยอดชิบหายเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแป๊บนะเฮ้ยกระถางต้นไม้กูว่ะเอาแป๊บแล้วระเบิดแม่งเลยเอาขุดขุดขุดระเบิดออกโป้งอ้าวไอ้เหี้ยมันตายแล้วนี่ว่ะเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูจะขุดออกทำไมอ่ะเอ้า ไอ้เหี้ยอะไรครับนี่อ้าว โอเคมาแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมันก็ใกล้ถึงHuge Wave of Zombie กันแล้วนะทุกคนนะนะซึ่งก็ตอนนี้ใน map นี้มันใกล้จะจบกันแล้วนะครับเฮ้ยโอเคโอเคนะผมซึ่งก็เฮ้ยมึงเขียวเหี้ยอะไรอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยนี่มึงแดกไอ้เหี้ยนี่ดิเอ้ามึงเกินนานเกินไปแล้วเอ้าโอเคนะครับนะโอเคนะครับซึ่งก็นั่นไงมาแล้วนะฮะไอ้เหี้ยอะไรครับนี่อ้าวอ้าวเว้ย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 อ้าวอ้าวเฮ้ยแดกไปดิแดกไปดิจานแป๊บนะผมขุดขุดขุดออกก่อนโอเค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 แล้วก็นี่กินไปนะโอเคนะครับโอ้โหเย็ดเป็ดทุกคนทุกคนแป๊บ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 นะกินไปกินไปเคี้ยวไปโอเคโอเคนะครับโอ้โหคือตอนนี้ซอมบี้แม่งเยอะมากนะครับทุกคนนะ โอเคนะแป๊บนะโอเคกินไปกินไปเพื่อนกินไปเพื่อนโอ้โหโอ้โหนะฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงให้ตัวเหี้ยอะไรกูมาเนี่ยเฮ้ยมึงเอาตัวกินมาให้กูบ้างดิเฮ้ยไอ้สัตว์โอเคนะโอเคโอเคโอเคกินไปกินไปฟึบโอเคโอเคนะครับรับเปิดโป้งโป้ง ผมก็ไม่ได้แบบอยากจะแอคอะไรกันมากนะครับทุกคนนะแต่ว่าเฮ้ยมันง่ายเกินไปเว้ยนะครับซึ่งก็นั่นแหละนะครับซึ่งก็นี้ฮะ garlic นะครับผมที่แปลว่ากระเทียมนะผมนะ drivers อะไรเนี่ย driver zombie into other lane ก็ไม่เข้าใจกันอีกเช่นเคยนะครับมันคืออะไรแบบมันคือแบบว่ามันจะย้ายซอมบี้ไปในเลนอื่นนะครับซึ่งก็ ไม่เข้าใจนะครับว่ามันจะสื่ออะไรนะคนดูนะซึ่งก็นี่แหละผมนะก็สำหรับคลิปนี้ครับไปก่อนนะอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับทุกคนไปฮะคลิปแม่งถ่ายอย่างนานเย็ดเป็ดเด้